ได้ถึงได้พัสดุมาอีกแล้วครับ สงสัยจะเป็นปลาแดกแซ่บนัว ที่เพิ่นว่าสิให้ ตอนมาพร้อมครับรอบนี้ เพิ่นยิ้มปุยๆยายตึงเพิ่นมักปลาแดก ตำบักหุ่งอย่างเดียวมื้อนี้ครับเป็นปลาแดกมา เดี๋ยวแม่ ตอนบ่
โอ้ โอ้ แต่ฮอดกระปุก
บ่
ต้องมาดีจังวะ
ว่าสิอ่อน
จำถือเลขอยู่นี่นี่
บ่
จำถือเลขนี่
แต่จังบ่ดำ ไหนเอามาหันมาสิอ่านให้เบิ่ง
เป็นตาแซ่บแท้
ครับ เป็นโตพร้อมบ่แม่แบบนี้
นี่เป็นโตนี่เป็นแบบโต
อันนี้กระดีปลากระดีเด้อนี่แม่
โอ้ ก็ยกขึ้นมาจะได้กินกับตับ
ไหน โอ้ยพี่แหละโตก็มีอยู่ที่นี่ปลายังแม่ง
อยู่จังหวัดใดกันนี่ลูก
แต่ละข้ามมั้ง
คือมีป่าคือเฮา แต่ว่าคือเฮ็ดปลาแดกแซ่บกว่าเฮา
อืม
นี่แล้วบ่ยังคง
ได้ข้ามบอก
นง คุณภาพครับแม่นบ่
น้องตำหุ่ง
นั่นแหละครับ
เออ
สุดยอด
ออกว่าคัก
<laughs> อันนี้ก็แซ่บไปแห้งแล้วนี่
ก็มักรุ่นเนี้ยตุ่ม
นงคุณหยัง
อ่าเดี๋ยวมัน ไปสามโลนะครับ
แซ่บเด้อ
รุ่นเนี้ยตุ่ม
ปลาแดกนงล่ะแต่ว่า
ตอนนั้นเราจะตำมาห้องงอน
อ่านบ่ออก บ่ แล้วก็มีฝาสีม่วงบ่ครับสูตรนี้
บ่
มันมีเรื่องนองตำห้องงอนแบบนี้
บ่
ของสำเร็จรูป
แซ่บเด้อใส่แกงก็แซ่บ
นี่อีหลีแหล้วแม่
อันใส่หมก
นง
ลอง
เนาะ
พอรุ่นกรรมกรต้องนง
แม่มกหนูแม่นบ่แซ่บเลย
แต่ว่ามีปลาแดกอันนี้
อืม
แฮ่งเฮ็ดแนวกินแซ่บกว่าเก่า
รุ่นกรรมกรรุ่นพรต้องนงเขียนสามกิโล
นี่อันนี้ลองนงให้พ่อตำหุ่ง
อืม
เบิ่งแม่ ขอบคุณแม่
หมาแลนมาแลนมาหมาง่วง
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งมาให้
อืม เดี๋ยวละที่อยู่เพิ่นดิ
โอ้ย แม่นบุญหลายสายยาวมีคนเลยตัว
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิโฆษณาให้ครับโฆษณาให้นะครับ
อาว่าไม่ซิมเนี่ยแซ่บกว่าเด้อปลาแดก
นี่นะครับที่อยู่เพิ่นมีเบอร์โทรมีหยังอยู่บ่
ปลาแดก
มีอยู่ครับนี่เดี๋ยวเบอร์โทรศูนย์เก้าห้า สองห้าศูนย์ห้าสามสี่สองนะครับ แซ่บนัวปลาร้า
ไปตรงกลาง
ครับแต่ลงผลิตนี่อาจจะอยู่
สามสี่
สารคามเพราะว่าเป็นปลาแดกสารคามแต่เพิ่นอยู่นครปฐม มีเบอร์โทรอยู่ครับศูนย์เก้าห้าสองห้าศูนย์ห้าสามสี่สอง โทรไปเลยครับ ต้องการปลาแดกแซ่บแม่ว่ารับประกันได้แซ่บมาก
มันแซ่บเฮ็ดให้กินก็แซ่บ
อืมใส่หยังก็แซ่บใส่หมกใส่ออมเออ
ใส่แกงใส่หยังก็แซ่บแหม
มีตอนพร้อมประเทศนี้แฮงสิ
แซ่บกว่าปลาแดกเฮา
ใส่ตอนผมได้ไหม
อือหือเอาตอนใส่เนาะ
มื้อนี้แม่เลยสิตำบักหุ่งเลยครับมื้อนี้ฝานเรียบร้อยครับ ผักพาย แล้วก็มีของฝากมาจาก
ปั่นให้ดูทีนึง
อันที่เรียวบ่นะครับ
ปั่นให้ดูทีนึง
เชียงใหม่แคบหมูเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวตำมาที่นี่ ตอนนี้แม่
ตอนนี้จะใส่กระปุก
เอาลงบ่
ขนม
ไปครับน้ำส้มตำบักหุ่ง หุ่งจะตึงมันครับใส่กับปลาแดกนงครับ
มีความจะเฮ็ดหยัง มาปรุงหม้อก็ลงเอาหน่อไม้ขึ้นนะมันมีไฟเห็นไหม
ครับเหมือนแม่มีมะเขือกำลังล้างครับ
บ่ค่อยพอแล้ว
ล้างขนมันนี่แก้วมือถูๆในน้ำออกสาดเลยมั้งแม่
นกก็ขั้นสอง
เฮ้ยเผาบัดเดียวเท่านั้นไม่เอา
แล้วก็มีมะกอกครับ ตำบักหุ่งใส่บักเอิกครับเหมือนมะกอกพร้อมมะเขือเทศพร้อมใส่ซุอย่างมันจั่งแซ่บใส่อย่างละนิดละหน่อยมันสิดูกลมกล่อมครับ นาวน้ำด้วยแม่ นาวจะเพียงน้อยๆหอมๆบ่บ่ใส่ก็ได้ซั่น
โอ้ยกินเลยบ่เนาะ
มันหอมมันครบเบิดมันแซ่บเลย ต้องกินหอมบักนาวนำ ใส่เพียงนิดหน่อยครับ แม่นทำการเทปลาแดกลงปุกแล้วครับ ปลาอิหยังไงปลาทางบ้านเราอยู่บ่
คือมันก็บอกของมัน
เอาขึ้นมาเบิ่งจักโตนะแม่เอาใส่ตอนเอาใส่ตอนน้ำแล้วแม่
ก็ไม่ได้ไปเก็บ
เฮ็ดตำให้ได้ยังบ่เห็นน้ำ
เปิดสู้ยา
หืม อยู่มันเป็นมันไปปุ๊บ
หอมบ่พ่อหอมบ่
ประเด็นน้องมันอยู่อย่างอยู่ปุ๊บกูบอก
หอม
นงอยู่ปุกถือมาอยู่เด้ล่ะได้ติ่งไว้ไส โอ้โหยังน้ำ
มันซิมันเลย
แซ่บไหม
โอเค
อือ
เมื่อกี้ท่านเพราะว่า
ปลาบ้านเราล่ะแซ่บ
แม่ว่าปลาบ้านเฮาล่ะ
โอเครุ่นนี้มันขาย ขึ้นโลกไปได้ ปลาลอดเคียง
เห็นได้บ่
เป็นน้อยอยู่
ข้าวเหนียวมาจ้ำมันคือก็แซ่บแล้วครับคนเก่าโบราณ
แซ่บไหม
ทำเลยเข้มผมเอา ปลาเขาว่าท่านขึ้น
แต่ก่อนนี่มีแต่ปลาแดกตัวหนึ่งก็จ้ำปั๊บ
แล้วเอามาให้ปลาแดกปลาน้อยปลาลอดเค็งอยู่ พันนัวที่พันรสนัวปลาลง ปลาปลา เป็นยังไง
เก็บแต่บักเขือบักพริกก็ เรียบร้อยแล้ว
แซ่บเลยบองแก้วน่ะ มันหวาน
ที่ปลาแดกจับบอง
ได้กว่าปีเลยเดะนี่ อืม
เอาถามเจ๊ติ๋งบ่เฮ็ดอั่น แจ่วบองให้เบิ่งแหน่ปลาร้าสับนั่นแหละ
แม่ตำให้อ้ายเบิ่งหั้นก็เบิดโตนะโอ้คันเจ้าหัวออกก็คือเฮ็ดดีแท้วะ
ได้ตัดหัวกัน
คั่วสะอาดเลยบ่
อืม อืม
ปลาแดกตัดหัว
ว่า
ใส่ขี้พร้อมอืมคั่วเกล็ดพร้อมว่า
คั่วเกล็ดตัดหัวพร้อม แซ่บเลย
ซุมอยู่กระปุกนงก็แซ่บเอามาแบบว่า แกงน้ำ
ลดผงชูรสลงจักหน่อยหนึ่งแซ่บคักเด้อนี่ อือแซ่บ
เนาะ
อือเจ้าตำแจ่ว แซ่บอยู่เดะสิกับตำบักหุ่ง
เบ้ยคักนะปลาแดกละ
อือฮึ
เดี๋ยวอยู่ มีโคมจีกให้กินกับตำบักหุ่งโคนเนื้อแดงๆ
อืม เป๊ะ
ปล่อยซิมปลาแดกนงเลยครับ
มันก็เปลี่ยนก็พริกดิบไปแล้วตรงนี้
แต่มันหุ่งร้านแซ่บกับผักพาย
ง่ายปานนั้นก็บ่ได้ซื้อได้กินแล้ว
พอกินง่ายก็บ่ได้ซื้อแล้วกินแล้วว่า
ง่ายง่าย ง่ายง่าย นี่คือครับ
แปลกอย่างดีอยู่แล้วล่ะพุ่นน่ะ
โอ้
มัดจังปานไหปลาแดกพุ่นนะพ่อ
ต้องสั่งมาให้มัน
พ่อกะเพราทำไมไว้แต่สูบพร้อมครับ ได้หน่อไม้นั่นมาอีกแล้ว เลี้ยงน้อง
จางไฟ
เนี่ย
ทำไมจางไฟมันสมองเนาะ
สางไผ่บุญ
อืม
ไม่จางไฟมันเป็นบ้าน
สางไผ่นี่ซุปแซ่บว่าซั่นพ่อกับแม่ว่า ถ้าไผเลี้ยงน้องก็แซ่บคือกันล่ะครับแฮ่งนิ่มดี เอาไว้แต่ซุป
ซุป
ได้นกขุมมาสามตัวพร้อมครับลกขนเผาไว้คือกัน ยามสิลาบก็เอามาปิ้งแล้วก็ฟักลาบครับ สารเรากินบ้านเรามีการเตรียมมีการพร้อมไว้
เอามีดผ่า
นะกับเนื้อจุ่มบ่
นงครับวันนั้นมันครับ
เป็นบ้าน
คันบ่ปานนั้นก็บ่ถือว่านอนเนาะ
เป็นบ้านนี้เหรอ
ขอหมักเหม็นๆนั่น
อืม
ของไม่ทอด มันขึ้นมา
ลองเบิ่ง
ต้องกรองเลยกับแซ่บแล้ว
เป็นไง
บ่ปานใด
ครับว่าคนนี้ล้าเหม็นคักหลายเขาจะมาเฮ็ด
หืม
เนี่ยคือซิมหลายจิบจับแต่นี้
กระบอกเกลียว
ปลาแดกบ่ทันปรุงอยู่
เฮ็ดตึงซิมแล้วจั่งเฮ็ดกับข้าวเซียน
แซ่บอยู่
อืม
อืม ธรรมชาติอยู่บ่ทันได้ปรุง
ปรุงแล้วแซ่บแล้ว
บ่ปรุงเจ้ามันสิออกมาให้ซิมเนาะหาเว้า
ปรุงแล้วแซ่บแล้ว
แต่ว่าใส่อย่าประมาทเด้อ
มันเค็มบ่วะ
อืมมันต้องเข้มหลาย
นั่นละแซ่บ นัว
ประมาทคือว่าใส่
ขาดได้บ่
ภาษาฟังใส่ ห้ามประมาทห้ามใส่
อืมปกติแล้ว อืมแซ่บแซ่บข้าวสาดครับ
เอาเอามาหุ้งขึ้นมากันนะแม่สิถ่ายรูปก่อน เออ ถ่ายกับลูกปลาแดกนำก่อน
สองตัวสองโคกเลย โคกหนึ่งเพื่อใส่ผงชูรสหลาย
บ่
อืมครบ
แม่ว่าสิตำสองครกครับ
ช่วงนั้นก็ปลาแดกนม
มีปลาแดกอยู่สองตัว สิตำสองสูตร สูตรหนึ่งสิใส่นงครับ สูตรหนึ่งสิใส่โต โตใส่นงนำ ใส่ลูกงามครับ มีบักเอิกใส่พร้อมที่แทงโอ้ย เอาเป็นหยัง เอิกส้มสม ปากคือบักเขียส้มสมพร้อมที่พัก ลองความมันร้อนผงชูรส แซ่บแซ่บ
แซ่บเลยนะแซ่บคักปลาแดกนี่เก่งขนาดได้เจ้านี่อย่าว่ามันปลาแดกแม่แซ่บเบิดที่คุ้ม <laughs> บ่สุดเจ้าใส่แกงใส่ลาบนี่โอ้ยเฮ็ดกับข้าวขายดังไปเด้
เจ้าขายแต่ปลาแดกเจ้าก็ดังแล้ว
อืมเฮ็ดกับข้าวขายนี่บ่ได้ปรุงยากปลาแดกแม่ยังหาใส่หลายไปเค็มก็จางไปอยู่หั่นเออคันเจ้าปรุงนี่แซ่บ
ใส่ตอนหลายก็บ่เค็มซุมนี้
อืม
เจ้าปรุงนี่แซ่บเนาะ
ขนาดว่าแม่เฮ็ดกับกินแซ่บๆนี่ปลาแดกแม่บ่แซ่บปานนี้แม่ใส่แต่ปลาแดกคือเจ้าเด้เจ้าซื้อหันเข้ามาซิมนำแหน่ว่าซั่น <laughs> โอ้ยบ่มีดอกขายนำร้านเคยซื้อมาแล้วแซ่บทั้งจาง
เขาเจ้าอยากได้ขายหลายเนาะ
อืมเจ้าปรุง
เขาเจ้าต้องการให้มันได้หลาย อันเข้มข้นแล้วก็แซ่บพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ตำเลยแม่ตำเลย พริกกระเทียมแล้วครับตอนนี้ เออ
แล้วก็สมเลยเด้
ไม่ใส่หลายหน่วยตัวหรอ
โอ้ยยุงกัดอยู่ใส่หูคนยองๆ
ใส่อยู่แล้วล่ะเออบ่ใส่บ่ได้มันจั่งแซ่บ อันนี้ตำใส่โหน่งแม่ ตอนน้อย ตอนใหญ่ ลิ้นหยังบ่มี
ไปแล้วที่มีน้ำลงไปคือจั่งสิมีน้ำ
เขียงน้อยบ่ไว้ปาดได้อยู่
เดี๋ยวนี้สะอาดแล้ว
สองสูตรมื้อนี้สูตรใดสิแซ่บกว่ากัน ตอนตอนนี้มันจะสีกแซ่บกว่า ครับแซ่บแน่นอนมื้อนี้ หอมติดมือห่วยๆนอนโลด
มีเปลี่ยนดา
เข้มเลยติ
ระวังโตเด้
เพราะว่าระวังเค็มเด้อ เทียบฝีมือเจ้าของคักหลายต้องชิมไปนำอย่าเพิ่งลงเป๊ะ
เข้มมันเข้าปากแค่มัน
ใส่มะเขือเทศหลายๆมันบ่เค็มแม่
กินบ่ได้ กินบ่ได้เห็นแต่ อาญาอยู่กินเด้
ปาดเขือเทศอีกเออ สูตรตอนใหญ่ก่อน ตำตอนใหญ่ก่อนครับ ปลาแดกนุ่งแล้วใช้ปลาแดกนุ่งแล้ว
น้องนี่ก็สำคัญ
เข้มหัว
เป็นที่
ย้ำแซ่บแล้วมันหอมมันเหม็นอยู่
ยังได้
มันเป็นไงมันบ่ได้แซ่บ
ระวังนอนลงกันนะ
แล้วเป็นลงเนาะ ปลาอะไรเป็น
มันมีตอนหน่อยพร้อม
ปลาเด็กน้องก็เป็นปลาเด็กน้อย
ปลาคาบของพร้อม
แต่คืออัน แต่ก็นั่น
อย่างเงี้ย
แต่บอกแบบ เป็นเขาเฮ็ดมาขาย
แซ่บ แซ่บลงลงบักกอก
ทางเฮาบ่มีบ่พอปลาเนี่ย
อืม
ปลาบักแปบซั่นพอว่า
ตัวปลาทับท้องตัว
หอม
แซ่บ
สักหน่อย
พวกปลาน้อยเพราะว่าเฮ็ดปลาแดกโหน่งได้
เราก็แล้วแต่เขาโทษที มักจางๆมามันมัน
ต้องหมักจางๆครับจั่งมีกลิ่นเพราะว่า
แต่ไม่กิน
มักจะใส่เกลือหลาย
ที่ตอนนั้นเขาเรียกเสียอะไร
ปลาแดก
เป็นนมไปว่าได้สะดวก
ปลาแดกสูมันแข็งเพราะว่าใส่เกลือหลายๆมันแข็ง
จะได้นมเลย เป็นเสียดาย
มันจักคือคือเฮ็ดบ่เป็น นิสัยอย่างนี้
แล้วแล้วสูตรแรกที่เบิ่งแล้วแม่
จะบ่เก็บปลาแดกซะบ่เนาะตอนนี้
บ่เค็มดอกปลาแดกซุมนี้นะ จั่งใด ซิเบิ่งแล้วพ่
ย่านอยู่
อย่านอยู่ซั่นพ่อว่า
ย่านดูย่านดูเพิ่งน้ำปลาหรือย่านอยู่
ใส่น้ำบ่
เปิดตัวมาแก่มัน มันไม่สูตรมันหลักสูตรสุดท้าย ตัดตัดผมเนี่ย
เอาผักมาล้างน้ำให้พ่อผักพายน่ะ
ที่จะตัดผมจอด ตอนบ่ได้ก็ตัดผมเปิดตรง
เดี๋ยวซิมเดี๋ยวซิมเบิ่ง
บ่ได้ก็ตัดผมหัวเกี้ยงเลย
ผักพายมาจากต้นก็พ่อ
หัวเกี้ยงมันบ่ได้อยู่กับแท้หัวโลดนี่
ขายมาขายมาชิมจังหวะกันนะ สูตรที่สองครับสูตร ใส่ปลาแดกอีหยังแม่นงคือเอาบ่
เจ้าประเดี๋ยวกันพี่นะ
ใส่ปลาแดกขวดบ่
อืม
เออลองปลาแดกขวดเก่าเนี่ย
แซ่บคือกันอันนี้ก็แซ่บ
ลองหลายๆสูตรเปรียบเทียบกันเบิ่งครับ
กินไปกินโปรตีนมอเป็นหกกระบอก
ผักพาย
น้ำกินหลายสิเบิด จำกับข้าวก็แซ่บ
โอ้ยตอนมันเนี่ยพ่อ
จำกับข้าวก็แซ่บเด้
ซิมครับผมพากันซิม ซิมปลาแดก
เข้าไป
หืม
โอ้ย หันมาพี่ กล้อง
โอ้ย
ห้องต่อ
เป็นไง ออกสมได้พูดป่ะ ฉีกตอนออกยำบอกว่า พอดีแล้ว
ตอนมันก็สิกินกับข้าวเนาะ
อืม ทำเป็นฉีกตอนมันนี่เป๊ะเลยครับ แค่แล้ว เข้มข้น อันนี้อีกปลาแดกอันนึงนี่ปลาแดกแม่ที่รอบแรกมาแม่
อืม
ปลาแดกรอบแรกครับ แม่อาจจะใส่อีปูเป็นโตลงไปน้ำก็ได้ มันได้หอมกลิ่นปูน้ำ
ปูในตู้เย็นบ่ใส่เด้อ
ก็ปลาแดกอันนี้แหละแซ่บตำหุ่งครับเผ็ดมกหมู เรียบร้อยครับ
แซ่บ
เอ็นะที่น้องมา
นี่เราตัวอีกจักหน่อยในการ
เออครับจิ้มเอิกน้ำ
เฮ็ดเข้มบ่
อืม
ใช่
อืม
แซ่บสองรสสองแบบ ต้องดีค่าเอากันว่าเบิ่งครับ
แซ่บคือกัน กับมาใหม่มีแห้งแซ่บ
ว่าสิกินน้อย
เกิดกับสุดมา
นี่อันนี้นะครับผมว่าติดใจว่าอยู่
กินหยังก็ตอบเด้อกินนม
อืม
แล้วผมตอนกินครับ